คูณห้าสิบมาแน่นอนครับแบบนี้ นี่ไงเป็นไง ไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ใช่ โอ้ โอ้ คูณห้าไหม ระเบิด คูณยี่ห้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวน หรือแนะนำให้เล่นการพนันก่อนรับชม อาแคมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิงและคลิปสนุกๆนะครับ
อืม นี่ภาคภาคแรกดีกว่า <laughs> ภาคแรกดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ให้ไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ คือฝั่งเบ็ดฟิกมันเล่นไม่ได้เว้ย เดี๋ยวผมไปเล่นให้ ลุยครับ ฉันยังต้องรอเธออีกนานไหม ลุยครับ คุณเกมบอกเกมภาคใหม่แม็กวินห้าแสนเกมนี้ภาคใหม่ใช่ใช่ใช่ เล่นบ่อยแล้วไง กลับมาเล่นภาคแรกบ้าง เมนทัลโอ้เมนทัลอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะร้อนอ่ะดิ กลัวร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากร้อนเลย คูณห้าสิบมาแน่นอนครับแบบนี้ นี่ไงเป็นไง เออ เชื่อยังไม่ได้ดูกัปตันอเมริกาเลย ใครใครดูยัง ป้าขาหนูขอทุนเล่นหน่อยค่ะอุ้ยเรียกป้าแบบนี้ <laughs> สวัสดีคุณสหรัฐด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย ใจเย็นดิ แคมเองหายไปหลายเดือนเลย เฮ้ย โห ฟอร์มบอกอาแคมหายไปหลายเดือน เมื่อวานวันก่อนอาแคมก็มาอยู่นะ วันศุกร์อะ เอ็งเรียกป้าเนี่ยใครจะให้เนี่ยฮะ ถามหน่อย โอ้โห ส่งนี่คุณยี่ห้ามาปะเนี่ย โอ้คุณหนึ่ง ไม่ต้องงงแคมมาทุกวันครับ มาพรุ่งนี้ไง อ๋อเหรอ ป๋า <laughs> อ๋อป๋า คือมันตัวเล็กไง มันมองไม่เห็นน่ะ ขอโทษได้ไหม อ๋อ โอเค โอเค โทษ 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 อาแคมขอโทษได้ไหมล่ะ ป๋า อ๋อ โอเค เราเบิดปะ บุ๊บ เหี้ย ไม่ลง ปะโท <laughs> อาแคมที่หายไปนี่แอบไปแช่ อ่างนานใช่ไหมเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ใช่ผมนะ ผมไม่ใช่อาตีเป็ดกับอาเท็ดดี้อาเหมา อาอาหล่อนะ ไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ใช่ โอ้ โอ้ คุณห้าไหม ระเบิด คุณยี่ห้า ตึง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  ถึงว่าสายตาไม่ดีเปล่า ล้วงผิดล้วงถูกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วไงว่าไม่ต้องงงแคมมาทุกวัน หมื่นสี่ครับผมเอาเรื่องไปแล้ว ได้แล้วหนีครับ